สวัสดีครับต้องจากช่อง HGR Channel ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ WaxOne Gold Fabric Cleaner Spray ครับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเบาะผ้าและพื้นพรมครับตัวนี้ครับใช้งานง่ายครับเพียงท่านเนี่ยสเปรย์ลงไปบนพื้นผิวของเบาะผ้าหรือพื้นพรมครับก็จะสามารถขจัดคราบสิ่งสกปรกอย่างง่ายดายครับวันนี้ครับผมจะมาทดลองใช้ครับกับรถของรุ่นพี่ของผมคนหนึ่งครับว่ารถเขาเนี่ยใช้งานแล้วก็มีลูกเล็กๆนะครับอยู่ซึ่งชอบทานขนมแล้วก็เหยียบเบาะผ้าเป็นประจำครับอันนี้ก็ทิ้งในส่วนของคราบสกปรกไว้เนี่ยเดี๋ยวนี้เราจะมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ WaxOne Gold Fabric Cleaner กันครับ ครับแล้วเข้ามากันในตัวรถแล้วครับเข้ามาเลยเนี่ยก็เจอคราบแรกครับกับพื้นผิวที่มีความสกปรกแบบนี้นะครับให้เราเนี่ยสเปรย์เจ้าผลิตภัณฑ์ WaxOne Gold Fabric Cleaner Spray ครับตอนนี้เราก็สเปรย์ลงไปบนพื้นผิวของเบาะผ้าครับ จากนั้นครับขั้นตอนที่2ครับให้เรานำผ้าสะอาดครับมาเช็ดครับบริเวณพื้นผิวที่มีความเลอะแล้วก็สกปรกนะครับ ครับเราฉีดลงไปเลยครับมี2จุดครับ ตรงนี้เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ จากนั้นครับในขั้นตอนที่3ครับให้เรานำผ้าสะอาดครับชุบน้ำบิดให้หมาดครับแล้วก็มาทำความสะอาดตรงบริเวณพื้นผิว ที่มีคราบสกปรกนะครับ เพียงเท่านี้ครับคุณก็จะได้เบาะผ้าที่สะอาดและใหม่อยู่เสมอครับเพียงเท่านี้ครับเราก็จะได้ เบาะที่สะอาดและดูใหม่ครับและสารผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยยังมีกลิ่นอ่อนๆครับทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นครับแล้วก็เบาะดูใหม่อยู่เสมอครับเดี๋ยวเรามาดูครับระหว่าง before กับ after กันครับว่าเบาะเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับวันนี้ภารกิจก็เรียบร้อยแล้วครับหวังว่าพี่เจ้าของรถคันนี้เนี่ยก็จะดีใจและก็ชอบครับกับเบาะที่สะอาดและก็ดูใหม่ขึ้นนะครับสำหรับใครครับที่มีปัญหา เบาะผ้าไม่สะอาดครับพรมมีความสกปรกครับแม้กระทั่งพรมในบ้านหรือว่าโซฟาที่เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าเนี่ย ที่มีปัญหาก็ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้ครับ WaxOne Gold Fabric Cleaner Spray ครับหาซื้อง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับครับแล้ววันนี้ก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ WaxOne Gold ครับที่ได้ส่งผลิตภัณฑ์ WaxOne Gold Fabric Cleaner Spray มาให้ผมได้ทดลองใช้ครับขอบคุณครับ